ขอกราบเรียนถามนะครับญาณเป็นเครื่องรู้จากจิต กับญาณเป็นเครื่องรู้เมื่อจิตมาอาศัยกายต่างกันอย่างไรเจ้าคะขอหลวงพ่ออธิบาย กราบเรียนหลวงพ่อด้วยเจ้าค่ะ
ถามทำไมล่ะ ฮะ ถามทำไมล่ะปัญหาอย่างนี้ ไม่ต้องถามก็ได้ เพราะว่าเธอทำไปเดี๋ยวเธอก็รู้ด้วยตัวของเธอเองนั่นแหละ เรื่องญาณเนี่ยนะ เอาข้ออื่นมีไหมล่ะ
ถ้าหนูฝึกมโนมยิทธิจนหนูทำทิพจักขุญาณได้เท่ากับหนูมีโอกาสปิดอบายภูมิแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ถ้าปิดฝาหม้อคงปิดได้ <laughs> แต่ปิดอบายภูมิคงปิดไม่ได้ เพราะฝึกทิพจุโกยานมันก็เป็นโลกี ใช่ไหมล่ะยังเป็นฌานโลกีอยู่อันนี้หลวงพ่อก็พูดชัดว่า อย่าคิดว่าการได้ญาณทั้ง8ประการนั้นเราจะเก่ง เราจะเป็นผู้ที่สามารถ หลุดพ้นจากอบายภูมิได้เพราะเรามีญาณเป็นเครื่องรู้แบบนี้นะ เหมือนอย่างบางคนคิดว่าเรารู้นั่นเห็นนี่ถึงจะเห็นตามจริงก็ไม่ได้หมายความว่าเธอปิดอบายภูมิได้นะ เพราะคนที่ก็เก่งกว่าเธอเนี่ยรู้เก่งกว่าเธอด้วย รู้ชัดกว่าเธอด้วยซ้ำไป หลวงพ่อยังพูดว่าไอ้ขี้หมาไอ้นี่มันของเด็กเล่น ยังตกนรกได้ว่ะ ขณะพระเทวทัตเหาะได้ยังไปย่ำอยู่อเวจีมหานรกเลยอ่ะ คนที่จะมีทิฏฐุโกยานหรือไม่มีทิฏฐุโกยานไม่ได้หมายความว่าคนมีทิฏฐุโกยานจะดีกว่า หรือว่าเก่งกว่า เป็นคนที่มีโอกาสที่จะไม่ตกนรกมากกว่าคนที่ไม่มีทิฏฐุโกยาน อันนี้มันเป็นความเห็นที่ไม่ถูกหรอกนะ จะตกหรือไม่ตกมันก็ต้องวัดกันที่ว่าเราเนี่ยมีความเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงแท้แน่นอนไหม ถ้าเรามีความเคารพจริงแล้วก็ อย่างน้อยเราก็ไม่ตกนรกไปสวรรค์ได้ แจกกันลูกนะ ไปสวรรค์ได้ ยิ่งเรามีความเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วเราก็ไม่ยอมที่จะทำความชั่วเลย เรียกว่าสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราละความชั่วคืออย่างน้อยก็มีศีลห้ากรรมบท10ใช่ไหม เราทำได้ คือเราทำตามที่พระองค์ทรงสั่งห้ามไม่ให้เราประพฤติชั่วแบบนี้เราไม่ทำแล้ว เรารู้ว่า มันเป็นสิ่งที่ผิดมันพาให้เราตกนรกเราไม่ทำแล้ว ถึงเธอจะยังไม่มีจิตยอมรับกฎของธรรมดาแต่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงไตรสรณาคม เธอก็ไม่ตกนรก ไม่ต้องลงนรกก็ได้ แต่ว่าชาติต่อไปไม่แน่ แต่ในชาตินี้ที่เธอมีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วก็มีจิตมั่นคงต่อศีลของเธอนะ ก็เข้าถึงไตรสรณคมได้ยังไม่เป็นพระอริยะนะ ยัง ถ้าจะเป็นพระอริยะเธอต้องมีความยอมรับในกฎของความเป็นจริงแล้วไม่สงสัย นั่นแหละคือพระอริยะเพราะพระอริยะจะต้องหนึ่งรู้จักทุกข์ดีแท้แล้ว รู้จักสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์จนยอมรับในสิ่งนั้นได้อย่างเช่นว่า ทุกข์อันเกิดจากเรามีโรคภัยไข้เจ็บ อย่างเนี้ย ท่านก็รู้ว่าเนี่ยคือความทุกข์แล้วก็รู้ว่าเหตุที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์ก็เพราะว่าท่านเนี่ย ปาณาติบาตมาก่อน เพราะพระเจ้าทรงตรัสว่าโรคภัยไข้เจ็บเกิดจากเราเนี่ยมันละเมิดศีลข้อที่หนึ่งคือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาใช่ไหม ท่านก็ยอมรับต้นเหตุว่าไอ้เหตุที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์เพราะความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายก็เพราะว่าทุศีลข้อนี้ ปาณาติบาตอันเป็นกรรม ความชั่วที่เคยทำมาแต่ในอดีตมันตามให้ผลแล้วเรายอมรับ เห็นไหมล่ะ คนเป็นพระอริยะเขาต้องยอมรับทุกข์ยอมรับเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ยอมคิดที่จะดับความทุกข์แล้วก็ยอมที่จะปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์มันไม่เกิดอีก มันต้องมีปฏิปทาการปฏิบัติอย่างนี้ครบเขาที่เรียกว่าอริยะหรือเข้าสู่อริยสัจ พอคุณสามารถที่จะมีความมั่นคงต่ออริยสัจทั้ง4ประการนี้ได้ ในเบื้องต้น คุณก็เป็นพระโสดาบันได้ เพราะการที่คุณเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นเหตุที่ทำให้คุณทุกข์ทุกวันนี้ไม่ว่าทุกข์เพราะความพลัดพรากสูญเสียทุกข์เพราะเราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายทุกข์เพราะเราต้องเจ็บป่วยในความแก่ชราทุกข์เพราะเราจะต้องถึงเวลาเราต้องตายมันเป็นความทุกข์หมด ไม่ได้เป็นความสุขเลยถูกไหม แต่ในพระความเป็นพระอริยะเนี่ยท่านรู้ว่าเหตุเหล่านี้มันมาจากไหน หนึ่งเพราะเราเนี่ย ไม่ยอมรับที่จะปฏิบัติไม่ยอมรับที่จะละความชั่วอย่างน้อยศีลห้าและกรรมบถ10เราไม่คิดที่จะละมันเลยมาก่อน แล้วเราก็ไม่เคยมีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงมาก่อนเลย อีกเรื่องหนึ่งคือเราไม่เคยมองสิ่งที่เกิดความทุกข์นั้นมันมีเหตุมาจากตัวเราเลย อันนี้มันเราทั้งนั้น เราทำมาใช่ไหม เราเป็นคนสร้างปาณาติบาตมาเองอทินนาทานมาเองกาเมเองมุสาเองสุราเองเราจึงเจอแต่เรื่องที่เลวร้าย ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าเราก็สูญเสียหายไป ไม่สูญเสียเพราะโรคเพราะสิ่งที่คนเอาไปสัตว์เอาไปก็ภัยธรรมชาติ มันก็พาเอาไป เราก็สูญเสียแล้วก็ต้องมานั่งทำใหม่หากันใหม่เดือดร้อนอีกไหม เดือดร้อนก็เป็นความทุกข์ เรามีคู่ตัวผัวเมียแล้วมีลูกมีเต้ามีพี่มีน้องมีใครต่อใครที่อยู่ในที่ปกครองเดียวกันเขากลับไม่ฟังเราเลยไม่ดื้อด้านว่ายากสอนยากปกครองยาก เหนื่อยไหม เหนื่อยทุกข์มากลำบาก การอยู่กับคนด้วยกันแล้วไม่สามารถที่จะน้อมใจไปในทางเดียวกันคือเราบอกซ้ายเขาก็ซ้ายแล้วก็สบาย คล้ายๆว่าลูกเราก็เชื่อฟังคำสั่งสอนเรา เราบอกอย่าทำเขาก็ไม่ทำ เธอก็สบายใจหน่อยมั้ย ถ้าเราสอนลูกบอกอย่าทำมันทำ แล้วมันก็เถียงด้วยมันก็ทำสิ่งที่ไม่ตรงตามที่เราบอกอีกด้วย และไม่ว่าใครมันก็ดื้อด้านว่าก็ไม่ได้สอนก็ไม่เอา เธอเหนื่อยใจไหมล่ะ เหนื่อยไอ้นี่มันคือความเดือดร้อนอย่างหนึ่งในกาเม ที่เราเคยทำมา พระเจ้าตรัสว่าอย่างนี้แม้เรื่องมุสาวาจาที่เราพูดให้มันถูกมันต้องมันดี เราก็ว่าเราพูดตามจริงเขาก็ไม่เห็นฟังเราเลย คือไม่เชื่อสิ่งที่เราพูดเลยกลับไปเชื่อคนอื่น ไอ้คนอื่นโกหกมันเชื่อไอ้เราพูดจริงกลับไม่เชื่อ มันน่าเจ็บใจไหม คนของเราแท้ๆ แล้วพูดจริงๆกลับไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดที่คนอื่นพูดเชื่อเป็นตุเป็นตะ ทั้งๆคนอื่นพูดเนี่ยมันไม่ได้จริงหรอกนะ มันเสแสร้งปัน แต่งเรื่องแต่งราวมาเป็นตุเป็นตะแล้วมันพูดอย่างนั้นอย่างนี้เชื่อเขาหมดอะ ไอ้นี้มันเป็นกรรมจากมุสาวาทมันทำให้เราเดือดร้อนเพราะการที่ถูกวาจา เราไม่มีประโยชน์เลย เพราะเราเคยพูดวาจาที่ไร้ประโยชน์กับคนอื่นเขา วาจาของเราจึงไม่มีประโยชน์ต่อคนฟังเลยเขาเห็นว่าไม่มีค่า ไม่มีความหมาย มองมันก็ว่าเราเนี่ยเป็นคนโกหกทุกเรื่อง พูดอะไรไม่น่าเชื่อถือ หาความเชื่อถือไม่ได้ ทั้งๆเราพูดจริง เราพูดอย่างจริงเราพูดเรื่องตรงด้วยเราพูดอย่างถือเอาชีวิตเป็นเดิมพันด้วยซ้ำไป แต่กลับไม่ได้รับความตอบสนองว่าน่าเชื่อถือเลย ไอ้นี่มันคือมุสาวาทที่เราทำมาทุกข์ไหม ทุกข์ นี่ประสาทเราไม่ค่อยดี มีความเพี้ยนมีความคิด อาละวงอาละวาดมีความหงุดหงิดง่ายโมโหง่าย มีอะไรที่มันไม่สามารถควบคุมสติตัวเองเราได้ดีมันก็มาจากสุราเมลัยนี่แหละ ทำไมยุยงเขากินไม่ยินดีกับเขากินเราก็กินเอง เรื่องของเรื่อง มันก็ต้องมีผลนะ ทุกคนต้องมีแบบนี้ทุกคนมา มีกรรมในอดีตชาติไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพียงชาตินี้หรือว่าชาติที่แล้วอาจจะเป็นนับชาติไม่ถ้วนมาแล้วก็ยังตามให้ผลอยู่นะ นั้นทุกชาติที่เธอเกิดมันไม่ได้หายไปไหน ในผลของกรรม มันยังตามมาให้ผลกับเธอในชาตินี้แล้วแต่ว่าจังหวะไหนมันมาได้มันก็มา ถ้าจังหวะไหนบุญมันมาก่อนมันก็เข้ามาไม่ได้จังหวะไหนบุญอ่อนมันก็มา นั้นเรื่องชีวิตของเรามันไม่มีวันเลยที่จะพ้น วิบากกรรมเหล่านี้ไปได้เลยรวมความแล้ว ในพระอริยะทั้งหลายท่านไม่ปฏิเสธ ท่านยอมรับนับถือสิ่งที่ท่านต้องเจอ กับ สิ่งเราไม่ชอบแต่ทำยังไงได้ก็เราทำมาเอง เราก็เชื่อว่าผลนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ปฏิเสธแล้วยอมรับ นั้นในพระอริยสาวกท่านจึงยอมรับกฎของธรรมดาอย่างหนึ่งว่า คนทุกคนเกิดมามีกรรมของเป็นของของตน มีกรรมตั้งแต่เกิดมีกรรมเป็นเผ่าเป็นพันธุ์อย่างเงี้ยมีกรรมเป็นที่อยู่มีกรรมทุกอย่างที่ดำเนินชีวิตเราดำเนินไปตามกรรมแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนทำกรรมดีมามาก เราเพิ่งจะได้ทำกรรมดีมาในชาตินี้นิดหน่อย ที่ในชาติก่อนๆก็ไม่ได้มากอะไร แต่กรรมชั่วเราต้องทำมาเยอะเหลือเกิน นั้นไอ้เรื่องจะเกิดกับเราในทางไม่ดีมันมีมากกว่าเรื่องดีก็เป็นของไม่แปลกอะไร ท่านก็สงบนิ่งได้ นั้นในการยอมรับความจริงไม่ว่าจะเป็นหรือว่าจะตายหรือจะอยู่อย่างไรจะเจอเรื่องราวแบบไหนมันมีเหตุมีผล พระอริยะนะท่านก็ยอมรับในแบบนี้นั้นคนที่ จะไม่ต้องตกนรกมันต้องแบบนี้ แต่ถ้าเราเก่งในเรื่องทิพจักขุญาณนั้นเราจะมีความคล่องแคล่วจนสามารถทรงอภิญญาบัตรอภิญญาห้าได้เหาะเหินเดินอากาศเนรมิตอะไรก็ได้จะรู้ล่วงการล่วงหน้าจะสามารถทำนายทายทักยังไงสามารถจะบ่งบอกอะไรจะเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณเนี่ยเก่งกว่าอบายภูมินะ คุณอาจจะตกง่ายกว่าคนที่เขาไม่มี เรื่องวิชาความรู้อย่างนี้เสียด้วยซ้ำไปก็ได้ เพราะคนไม่รู้ก็ไม่ต้องทำอะไรผิดมากใช่ไหม ไอ้คนรู้มากมันอาจจะทำเรื่องที่ผิดมากก็ได้ นั้น ถ้าถามแบบนี้ก็ต้องตอบอย่างนี้แหละว่าทุกคนนะ เธอต้องเชื่อให้ว่า เราจะไม่ตกนรกมันมีวิธีปฏิบัติตามนี้เท่านั้น เรื่องอื่นไม่ได้มี ทางไปฝังนรกหรือปิดอบายภูมิได้เลย ความเก่งของเราอย่าไปหลง แล้วอย่าคิดว่าดีแล้ว เราเห็นพระพุทธเจ้าได้ ชัดเจนแจ่มใส ก็ไม่ได้หมายว่าคุณจะไม่ตกนรกนะ หรือว่าคุณไปนิพพานได้มีทิพย์สุขญาณคุณสามารถไปนิพพานได้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ตกนรกนะ มันไม่ได้เป็นคำตอบที่ยืนยันว่าคุณจะไม่ตกนรกนะ คุณจะไม่ตกนรกก็ต่อเมื่อคุณธรรมที่กล่าวมาทั้งหมด เธอมีความมั่นคงและการหนักแน่นในพระรัตนตรัยไหม เธอยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงอย่างที่พูดมาทั้งหมดโดยไม่สงสัยไหม คุณเป็นคนที่ไม่มีจิตใจที่จะขาดความเมตตาแล้วใช่ไหม ทรงไว้ซึ่งความเมตตาและกรุณาเป็นปกติถูกต้องไหม ไม่คิดจะประทุษร้ายสร้างความเดือดร้อนให้กับคนและสัตว์ต่อไปแล้วใช่ไหม มีในใจเธอไหมล่ะ ถ้ามีเธอก็ไม่ต้องกังวลว่าชาตินี้เธอจะต้องตกอบายภูมิ
คำถาม ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อตอบครบแล้ว ก็คือขอกราบเรียนถามกฎธรรมดาที่พระโสดาบันยอมรับและปฏิบัติได้มีขอบเขตแค่ไหนเจ้าคะ
ก็ เท่าที่พูดนี่แหละ
ครับ เขาเพิ่งส่งมา พอดี กราบเรียนถามหลวงพ่อเจ้าค่ะการปฏิบัติในกรรมบท10ประการท่านเรียกชื่อเป็นกรรมฐานกองหนึ่งเหมือนกันคือศีลานุสติกรรมฐานหมายความว่าเป็นผู้ทรงสมาธิในศีล อย่างเช่นเรานั่งกรรมฐานแล้วเราภาวนาว่าพุทโธหรือพุทธังเมฆานิมิจิตตังมะอาอุเป็นต้น นั้นหมายความว่าเราภาวนาไปแต่ในกรรมฐานที่เรานึกถึงศีลกรรมบท10หมายความว่าเรานึกถึงศีลกรรมบท10เป็นข้อๆไปเช่นกายกรรมมี3ประการวาจามี4ประการมโนกรรมมี3ประการแล้วก็ภาวนานึกไปตามนี้เป็นข้อๆใช่ไหมเจ้าคะ ขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยชี้แนะให้ด้วยเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้สิ เธอก็เขียนใส่กระดาษเป็นข้อๆห้อยคอก็ได้ให้แขนบ้างก็ได้ไว้ข้างหลังบ้างไว้ข้างหน้าบ้าง เผื่อว่าตรงเอวบ้างก็ได้ เราจะได้ฟ้ามับก็ให้เอ้ย นี่ข้อนี้เราจะไม่ยอมพลาดเอ้ยข้อนี้เราจะไม่ยอมพลาดต่อไป <laughs> คือในศีลานุสติ คือการนึกถึงศีลเป็นอารมณ์ หมายความว่าเรารู้คุณของศีล เราพยายาม รักษาในคุณของศีลเพราะว่า จะทำให้ใจของเรามันมีความสุข เพราะพระเจ้าทรงตรัสว่าคนที่มีศีลคนนั้นมีความสุข คนที่มีศีลจะมีโภคทรัพย์ คนที่มีศีลจะทำให้ไปนิพพานง่าย เรารู้คุณของศีลอย่างนี้ไง ว่าสามประการเนี่ยคือ เป็นผลทำให้เราได้แน่นอนคือหนึ่งเราต้องมีความสุขจากการที่เราพยายามรักษาศีล สองเราจะมีโภคทรัพย์เราจะไม่จนเราจะไม่อดไม่อยากไม่ลำบากเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องแบบยากในการทำมาหากินว่ายังไงเสียเราต้องมีโภคทรัพย์ก็พระเจ้าตรัสยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเราก็มั่นใจว่าเราไม่ต้องกลัวว่าจะตายแล้วต้องตกนรกอย่างน้อยเราก็ได้เป็นเทวดาเราต่อไปนิพพานง่ายเพราะว่าท่านบอกเป็นบันไดไปนิพพาน หมายความว่าทางลงไม่มีมีแต่ทางขึ้น ไปนิพพานแน่ถ้าเราเชื่อคุณของศีลทั้ง3ข้อเป็นหลัก เธอก็จะมีใจฝักใฝ่ คอยจดคอยจ่อคอยนึกถึงข้อปฏิบัติว่า1กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราทำพลาดไหมเราอย่าพลาดนะถ้าเราพลาด3ประการที่มันเป็นอานิสงส์เราจะไม่ได้ ชีวิตเราจะอยู่ยังไงถ้าเราไม่มีความสุข ชีวิตเราจะอยู่ยังไงในเมื่อเราไม่มีโภคทรัพย์ จะอยู่ยังไงและชีวิตเราจะอยู่ยังไงเมื่อเราตายไปแล้วต้องตกนรก ถ้าก็เราไม่ได้มีชีวิตเป็นประโยชน์อะไรเลยนะรอวันตายแล้วก็ตกนรกหรือ และระหว่างที่อยู่โภคทรัพย์ก็ไม่มี ยากจนลำบากไม่มีใครช่วยเหลือเกื้อกูลเราเราลำบากก็ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเราเลยหรือ เราชีวิตเราจะหาความสุขไม่ได้เลยยังไง มีแต่เรื่องเดือดร้อนน่ะ นั่งนอนยืนเดินก็มีแต่เรื่องพาหาเรื่องให้เราเดือดร้อนตลอดไปเนี่ยในครอบครัวก็เดือดร้อนเดี๋ยวคนนั้นก็ป่วยเดี๋ยวคนนี้ก็อาละวาดเดี๋ยวคนนั้นก็สูญเสียทรัพย์เดี๋ยวคนนั้นก็พาให้เราต้องเดือดร้อนตามเข้าไปคือแทนจะนั่งสบายในบ้านก็ไม่สบาย จะหลับมันให้สบายมันก็ไม่สบาย เดี๋ยวคนในบ้านก็หาเรื่องให้เราวุ่นวายไปด้วย อย่างนี้ นั้นไอ้ความสุขไม่มี เดือดร้อนแล้วอยู่ไม่มีประโยชน์ โภคทรัพย์ไม่มีเดือดร้อนแล้วไม่มีประโยชน์ อยู่ไปแล้วก็ตายตกนรกไม่มีประโยชน์ใหญ่เลย ถ้าเธอจับคุณของศีลเขาเรียกว่าอนุสติคือการนึกถึงคุณของศีลเป็นหลัก ว่าคุณของศีลมีหักหลักอยู่3ข้ออย่างนี้ เราก็จับไว้เป็นอารมณ์ว่าเราต้องรักษาศีลเพื่อให้เราได้อานิสงส์3ประการ มันไม่ได้ทำเพราะความอยากได้เพราะสิ่งที่ได้มามันช่วยให้เรานั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เราจะมีความสุขใช่ไหมล่ะสองเราจะมีโภคทรัพย์เธอไม่เอาเหรอ ชีวิตไม่ต้องเดือดร้อนเนี่ย ผัวก็เงียบ ไม่โหวกเวกโวยวายไม่สร้างปัญหาไม่สร้างหนี้สินไม่สร้างเรื่องสร้างราวไม่ไปหาทะเลาะวิวาทไปหาเมียน้อยไม่ไปหานู่นไม่นี่ไปนั่นไม่อะไรสงบเสงี่ยมเหมือนกับเราเลี้ยงเชื่องแล้วอ่ะ เธอไม่ชอบเหรอ นั่นมันเป็นความสุข <laughs> มันคือความสุขของเธอไหมล่ะ ถ้าเขาอยู่ในโอวาทเธอได้อ่ะ ก็เป็นความสุขของเธออย่างหนึ่งใช่ไหมล่ะอ้าวบ้านเรือนก็สบาย สัตว์ร้องสัตว์ร้ายก็ไม่มาปรากฏรบกวนเนี่ยสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เรารังเกียจมันก็ไม่โผล่มาสร้างความวุ่นวายเป็นสุขไหม ก็มีความสุขบ้านใกล้เรือนเคียงก็ดีแสนดี สอบถามเราตลอดเวลาว่าเป็นยังไงอยู่สุขสบายไหมต้องการอะไรไหมตอนนี้มีอาหารการกินหรือเปล่าขาดอะไรไหมอ้าวเธอสบายใจไหมเธอสบายบ้านใกล้เรือนเคียงก็ดีกับเรามิตรสหายก็สอบถามความสุขทุกข์ของเราเรื่อยไปคนในบ้านเราก็ดีไม่สร้างปัญหา นี่คนมีศีลอยู่อย่างเป็นสุข เรามีความสุขแบบนี้ มันไม่ได้หมายว่าความสุขคือเราไม่ต้องกินข้าวไปแล้วไม่ต้องกินข้าวต่อไปแล้วเรามีความสุขเหลือเกินโรคภัยเราจะไม่มีเราจะสบายมีความสุขเหลือเกินไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่หมายถึงว่าสิ่งที่ทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ปรากฏ มาก มันมีสิ่งที่ทำให้เราสบายใจมากกว่าสิ่งที่ทำให้เราวุ่นวาย มันสงบว่างั้นเถอะนะบ้านเยือกเย็นสงบอยู่ก็ไม่วุ่นวายสัตว์ก็ไม่สร้างความเดือดร้อนสัตว์ในบ้านเรานะมันก็ไม่สร้างความรำคาญสัตว์ภายนอกก็ไม่สร้างความรำคาญให้กับเรา ทุกอย่างมันดูแล้วมันเย็นดีสบายใจดีเขาเรียกว่ามันมีความสุข ทำมาหากินก็สบายไม่มีใครเบียดเบียนเรา อย่างนี้เป็นต้น พอเรามีโภคทรัพย์ไปอยู่ที่ไหนมาไหนก็มีคนจะให้ลาภสักการะ เดี๋ยวไปนู่นก็เอ้าคุณมีหรือยังคุณได้หรือยังคุณมีพอไหมดีๆไม่ดีว่าเอาเงินไปใช้นะฉันไม่รู้จะใช้อะไร อย่างเงี้ยเอาเธอไปใช้ก่อนนะเธอไม่ต้องกลัวว่า เธอต้องเอาดอกฉันไม่เอาดอกเลยเธอเมื่อไหร่ก็จ่ายก็ได้ ฉันอยากให้อ่ะไม่รู้รู้สึกยังไงอึดอัดอยากให้ อย่างเงี้ย ก็ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ใช่ไหมล่ะโภคทรัพย์มีนี่ งั้น เธอไม่ชอบที่จะมีแบบนี้หรือ เราก็ชอบที่จะมีความสุขมีโภคทรัพย์ใช่ไหมล่ะตายไปไม่ตกนรกยังไปนิพพานได้ แค่รักษากรรมบท10ศีล5กรรมบท10หวานหวานง่ายมากเราไม่ต้องกลัวจะลืมเราเขียนไว้เลย ห้อยป้ายไว้แล้วก็ไม่เป็นไรนะเราก็ดูเอาเดี๋ยวนี้มันมีเนี่ยเครื่องช่วยเธอโทรศัพท์เธอก็ทำไว้ในโทรศัพท์ก็เตือนตืด ปานาติปาตาเวระมณี ใช่5 ทีเอาทีตืด อทินทานานอทินนาทานว่าไปนะ ข้อชิ้นหนึ่งเราก็บันทึกเราเองสิข้อชิ้นหนึ่งเราจะละเว้นด้วยกายกรรม1 2 3 4ก็ว่าไปพอตั้งเวลา5 นาที 10 นาทีมันก็ตืด บัดนี้เราจะละแล้วซึ่งข้อ1 2 3 4 อุปกรณ์เธอมีก็ใช้เป็นประโยชน์ที่ ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องรองแล้วมันง่ายถ้าเธอมีใจหวังว่าสิ่งที่เธอทำลงไปมันจะทำให้เธออยู่และเป็นสุข เธอไม่มีวิจิกิจฉาสักอย่างนะคือไม่ลังเลสงสัย ไม่กังวลกับผลที่จะทำเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างไรต้องเป็นอย่างนั้น เหมือนเพื่อนฉันน่ะ มันเมาอ่ะฉันก็บอกเอ้ย ถ้าเองรักษาศีลห้าได้ไม่ต้องมากวันละ3 ชั่วโมงเนี่ย ไม่เกิน3 เดือนเองรวย อย่างเงี้ย แล้วมันก็บอกว่า ตบพื้นแล้วว่าบอก แน่แน่จริงนะถ้าไม่แน่จริงโดน เมาอ่ะเมา แล้วก็ไปทำจนได้ก็มีความสุขเดี๋ยวนี้มีความสุขครอบครัวเป็นสุขเงินทองไหลมาเทมาอยู่อย่างมีความสุขสบายมันยิ้มแย้มแจ่มใสกลายคนขี้เมาก็หายไปแล้ว กลายเป็นคนก็เรียกว่าเป็นที่นับหน้าถือตา ใครก็ให้ความยอมรับนับถือกลายเป็นอย่างนั้นสิ เห็นไหมล่ะชีวิตเป็นสุขมีโภคทรัพย์ แล้วก็ ชีวิตก็ไม่ต้องกลัวว่าตายแล้วตกนรกยังมีโอกาสไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานได้อย่างสบาย เราก็เห็นอยู่ว่าเขาทำได้จริง แต่ก็ทำได้วิธีไหนก็ทำว่า3ประการเนี่ยมันจริงไหมฉันบอกมันจะจริง เองจะรวย ต่อไปข้างหน้าเองรวยเองลองทำเลยจะมีความสุขไหมเองจะรวยมากเองไม่ต้องกลัวว่า สิ่งเองทำไปแล้วทำชั่วทั้งหมดจะตามเองตกนรกเองจะไม่ตกนรก มันถามว่าถ้าไม่จริงนะ หลวงพี่โดน <laughs> มันท้าว่างั้นเราก็รับคำท้าว่างั้นนะ เราต้องเชื่อครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าสอนมายังไงมันต้องได้แต่เองทำจริงนะ ไม่ต้องมากวันละ3 ชั่วโมง มันก็เอาของมัน มันก็ทำกับมันได้มันท่องตลอดเลยบอกขี่มอเตอร์ไซค์มันท่องตลอดข้อ1กูจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตข้อ2กูจะไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่ผิดลูกผิดเมียใคร พูดอย่างเงี้ย เล่าให้ฟัง นั้นเธอก็ลองทำ ดูได้มันไม่ยากอันนี้เขาเรียกทรงในศีลานุสติเป็นกรรมฐาน หมายถึงว่าเรานึกถึงศีลนึกถึงคุณของศีล ว่าถ้าเรารักษาศีลแล้วก็เราจะได้สิ่งนี้เป็นอานิสงส์ เธอไม่ปลื้มใจเลย เราจะสุขแล้วเว้ย ทุกคนจะดีกับเราหมดเราไม่มีศัตรูใครก็ไม่มาทำให้เราเดือดร้อนนะ เราจะมีโภคทรัพย์ไม่ขาดสายว่าเราจะรวยแล้วเว้ย อ้าวเธอไม่ภูมิใจว่าเธอจะได้สิ่งนี้เป็นสมบัติเลย เราก็ทำไปพอเราทำไปทำไปไม่นานนะไม่เกินเดือนเรายังเก่ง ไม่ต้องทำทั้งวันก็ได้วันละ 2-3 ชั่วโมงก็ยังได้เลย มันครบจริงจังนะ ทำมันไปอย่างใจจดใจจ่อ อันนี้ก็เรียกศีลานุสติกรรมฐาน ถ้านั่งภาวนานึกถึงศีลข้อนั้นนึกถึงศีลข้อนี้มันน้อยไป เพราะมันชีวิตประจำวันเธอไม่ได้ใช้ มันแค่ นึกชื่อของ ข้อวัดปฏิบัติเฉยๆแล้วก็บริกรรมภาวนาไป มีผลน้อยนะ ทำตามนี้เลยถึงจะได้ผลดี